คูณเศษส่วนกับจำนวนนับยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กัน เศษ5ส่วน7คูณ5ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนเราจะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมแต่อันนี้มี ตัวหนึ่งเป็นจำนวนนับครับ แล้วอันไหนคือเศษอันไหนคือส่วนล่ะ ถ้าเป็นจำนวนนับนะครับจะมีส่วนเป็น 1 เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนนับใดๆก็ตามนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึง100ส่วนข้างล่างของมันก็ จะเป็น 1 เสมอครับคราวนี้ครับเราก็จะมี เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง จับคูณกันดู เศษก็คือตัวข้างบนของเราครับก็คือ5คูณกับ5นะครับ ด้านล่างครับ7คูณกับ1มาคูณเลขกันดูครับ5คูณ5ได้เท่ากับ5 5ก็25นะครับ ส่วนข้างล่างครับ7คูณกับ1ก็ได้7นะครับ ได้ออกมาเป็น25ส่วน7นะครับเป็นเศษเกิน เราลองมาทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับก็คือเอา7ไปหาร25 7 1 7 7 2 14 7 3นะครับ21จะเหลือเศษเท่าไหร่ก็เอา21ไปลบกับ25ครับ เหลือเศษอยู่4ส่วนก็เหมือนเดิมครับก็คือ7
ดังนั้นนะครับเศษ5ส่วน7คูณ5จะได้เท่ากับ3เศษ4ส่วน7ครับ
เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าใครลืมวิธีการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละเดี๋ยวพี่ก็จะแปะ ลิงก์เป็นตัว i ไว้ให้ด้านบนนะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้ ตัวอย่างข้อที่2ครับ3คูณกับ เศษ6ส่วน11จะได้เท่ากับเท่าไหร่3คูณ เศษ6ส่วน11นะครับก็เหมือนเดิมครับ3เป็นจำนวนนับใช่ไหม ส่วนของมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น1ใหม่ๆเราก็เขียนใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับจะได้จำได้แม่นๆคราวนี้ก็มา คูณกันครับ เศษก็คือตัวข้างบนนะครับ 3 คูณกับ 6 นะครับ ส่วนก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างครับ 1 คูณกับ 11 นะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่3 6 เท่าไหร่ครับ 3 6 18 นะครับ ส่วนด้านล่าง ได้ออกมาเป็น 11 นะครับ 18 ส่วน 11เป็นเศษเกินอีกแล้วทำเป็นจำนวนคละครับเอา 11 ไปหาร 18 11 1 11 นะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ครับลบกันแล้ว 18 ลบ 11 เหลือเศษอยู่ 7 นะครับส่วนด้วย 11 นะครับ ดังนั้นนะครับ3คูณ6ส่วน 11 จะได้เท่ากับ1เศษ7ส่วน 11 ครับ มาดูกันต่อนะครับที่ตัวอย่างข้อที่3นะครับตัวอย่างข้อสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ เศษ4ส่วน9คูณกับ2นะครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเศษ4ส่วน9คูณ2 2เป็นจำนวนนับใช่ไหม ส่วนของมันก็ต้องเป็น1นะครับ คราวนี้เราก็ มาคูณกันครับ ตัวเลขข้างบนของเรานะครับ ก็คือ4คูณกับ2ใช่ไหม ส่วน ตัวเลขข้างล่างก็คือ9คูณกับ1นะครับ4คูณ2ก็ได้เท่ากับ8นะครับ ส่วนก็9คูณ1ก็ได้9นะครับ ดังนั้นนะครับเศษ4ส่วน9คูณ2จะได้เท่ากับเศษ8ส่วน9เป็นไงครับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ไม่ยากใช่ไหมครับเพราะว่าจำนวนนับ ใดๆก็ตามจะมีส่วนเป็น1เสมอนะครับแล้วเราก็ทำการคูณเหมือนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนได้เลยนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ